โครงการห้องเรียนเคมีดาวเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย กลุ่มบริษัทวิทยาศาสตร์ชั้นนำของไทย และสมาคมเคมีแห่งประเทศไทย เพื่อเพิ่มศักยภาพการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ให้มีการใช้อุปกรณ์การทดลองแบบย่อส่วนที่ปลอดภัย ใช้ปริมาณสารเคมีน้อย ใช้เวลาในการทดลองสั้นลง และลดภาระการขจัดของเสียจากการทดลอง
โครงการห้องเรียนเคมีดาวนะครับทำให้คุณครูเนี่ยได้ลดภาระในเรื่องของการเตรียมการสอนนะครับปัจจุบันเลยกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับในการที่จะจัดการเรียนการสอนในวิชาเคมี จากการที่ครูโรงเรียนมาบตาพุดพันธ์พิทยาคารนะครับได้รับการคัดเลือกเป็นครูต้นแบบโครงการห้องเรียนเคมีดาวเนี่ยนะครับก็ได้นำความรู้ไปถ่ายทอดนะครับให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับให้กับนักเรียนประสบผลสำเร็จนะครับจึงทำให้นักเรียนได้มีความสนใจในเรื่องของการเรียนวิทยาศาสตร์มากขึ้นครับ
ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา โครงการห้องเรียนเคมีดาวได้จัดกิจกรรมต่างๆมากมายที่ช่วยเสริมศักยภาพครูวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาร่วมโครงการ
ขอเชิญคุณครูวิทยาศาสตร์ และนักเรียนที่สนใจส่งคลิปการทดลองเคมีแบบย่อส่วน เข้าประกวดนำเสนอโครงงาน ประกอบการเรียนการสอน การทดลองเคมีแบบย่อส่วนระดับประเทศ Dow CST Award ของโครงการห้องเรียนเคมีดาว ปีนี้พิเศษจริงๆ คุณครูที่ชนะการประกวดจะได้รับรางวัล Dow CST Award for School Teacher สองพันสิบหก ซึ่งเป็นรางวัลใหม่จากสมาคมเคมีแห่งประเทศไทย รีบๆส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ